มันคือเสียงฝีเท้าเล็กๆที่วิ่งเล่นอยู่บนหลังคา เสียงมันนั้นได้ดังกังวานไปทั่วบริเวณ บางทีมันก็ได้ยินคล้ายๆกับเสียงหัวเราะเบาๆดังปะปนมากับเสียงลม ที่บ้านพักครูหลังนี้ แม้แต่ในเวลากลางวัน มันก็ยังรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมา เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในปี 2545 เป็นเรื่องราวของคุณโบ ที่ณปัจจุบันนี้ได้เป็นเจ้าของท่าเรือข้ามฟากแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ตอนนั้นคุณโบต้องเดินทางไปพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนหลายๆเหตุการณ์ ที่คุณโบจะจดจำไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เหตุการณ์สุดหลอนนี้เกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง แน่นอนที่แห่งนี้หลายๆคนรับรู้ว่ามันคือแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ มีความคึกคักทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ใครจะรู้ว่าที่แห่งนี้ มันกลับได้ซ่อนเรื่องราวที่น่าขนลุก จนมันได้กลายเป็นเรื่องราวที่ลึกลับเล่าขานสืบต่อกันมา ทำให้มุมเล็กๆมุมหนึ่งของเกาะแห่งนี้ มันได้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัว ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามา โบได้เดินทางมาที่นี่กับแฟนหนุ่มชื่อตี้ ตี้นั้นเพิ่งได้เข้าบรรจุมาเป็นครูสอนเด็กวัยประถมที่โรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่งในเกาะแห่งนี้ โบตั้งใจที่จะเดินทางมาอยู่ด้วยสักประมาณ1อาทิตย์ เผื่อขาดเหลืออะไรจะได้ช่วยกันจัดแจง โบและตี้เดินทางมาถึงเกาะแห่งนี้ประมาณช่วงเที่ยงกว่าๆ กินข้าว ซื้อของอะไรที่ยังขาดเหลือพอเป็นพิธี แล้วจึงได้เดินทางไปที่บ้านพัก ทั้งคู่เดินทางมาถึงบ้านพักครู มันเป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนเป็นไม้ และชั้นล่างเป็นปูน ดูจากด้านนอก บางส่วนได้ผุพังไปตามกาลเวลา บ้านหลังนี้มันได้ยืนโดดเดี่ยวท่ามกลางป่าทึบ ห่างไกลจากอาคารเรียนพอสมควร ทั้งคู่ที่เข้าไปใกล้ๆตัวบ้าน ทำไมมันรู้สึกได้ถึงความเงียบสงัดและความเย็นเยือกมากมายขนาดนี้ ทั้งที่เพิ่งเดินพ้นแนวตลาดที่มีความจอแจมาเพียง50 เมตรเท่านั้น เสียงคลื่นลมกระทบฝั่ง ประกอบกับเสียงลมพัดกิ่งไม้ใบไม้ดังหวีดหวิว มันทำให้ทั้งคู่ ต้องยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูบ้าน มองหน้ากัน แล้วก็ไม่มีบทพูดอะไร ทั้งคู่ทำใจสักพักแล้วก็เปิดประตูบ้านเข้าไป หน้าต่างบางบานมีกระจกแตกหักบ้าง วงกบประตูห้องน้ำผุพัง ราวบันไดที่เป็นไม้ก็ผุกร่อนบ้าง มันได้บ่งบอกถึงความร้างลาและถูกทอดทิ้งมานาน บนผนังมีรอยขีดข่วนและรอยเลอะเทอะบ้าง แต่สภาพบ้านโดยรวม มันก็คือยังเป็นบ้านดีๆหลังหนึ่ง ถ้าทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูหน่อย ก็สามารถอยู่อาศัยได้แล้ว ภารโรงที่เอากุญแจมาให้ทั้งคู่ไว้ก่อนหน้า ได้บอกว่าบ้านหลังนี้ คุณครูคนเก่าได้ย้ายออกไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่อีกเลย จนมาถึงครูตี้นี่แหละ ทั้งคู่ได้ลงมือปัดกวาดเช็ดถูเพื่อให้ทันก่อนมืด อีกอย่าง ตี้นั้นในคืนแรกนี้ก็ต้องเข้าไปนอนเวรที่โรงเรียนด้วย ส่วนโบคืนนี้ต้องอยู่ที่นี่คนเดียว ทั้งคู่ได้ทำความสะอาดไปได้สักพัก มาถึงชั้นสอง โบได้เปิดหน้าต่างฝั่งหลังบ้านออกมา สายตาของโบก็ปะทะเข้ากับภาพตรงหน้าที่ชวนให้ขนลุก มันเป็นภาพของเนินดินเล็กๆจำนวนมาก เรียงรายกันเป็นระเบียบ มันได้ทอดยาวไปสุดสายตาขึ้นไปบนเขา ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกถึงความวังเวง ท่ามกลางเนินดินเหล่านั้น มีศาลเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ สภาพทรุดโทรมเก่าผุพังไปตามกาลเวลา บนหลังคาศาลนั้น มองดูเหมือนมีตะไคร่น้ำขึ้นเต็มไปหมดและมีรอยแตกร้าวตามผนัง มันดูน่ากลัว รอบๆศาลมีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นตาย 2-3 ต้น ความรู้สึกกลัวมันได้เกิดขึ้นกับทั้งคู่โดยไม่รู้ตัว มันรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังมองทั้งคู่อยู่เยอะแยะเต็มไปหมด แม้จะรู้สึกกลัวแต่ก็อดไม่ได้ที่จะอยากรู้เบื้องหลังเนินดินเหล่านั้น มันมีอะไรซ่อนอยู่ ทั้งคู่มองหน้ากันแต่ก็ไม่พูดอะไร และก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความสะอาดกันต่อ เวลาล่วงเลยไป4 โมงเย็น โบได้เอาขยะมาทิ้งที่หน้าบ้าน และได้เดินมาที่ชายหาดที่อยู่ติดกับตัวบ้าน ด้วยความที่โบเป็นลูกชาวเลตั้งแต่เด็ก เลยไม่ได้อินกับบรรยากาศทะเลข้างหน้ามากเท่าไหร่ โบกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่ที่สวนหน้าบ้าน ทันใดนั้น ตี้ที่อยู่ในบ้าน ได้ตะโกนร้องเรียกโบออกมาว่าโบ เมื่อกี้โบไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอ แล้วเมื่อกี้ใครอยู่ในบ้าน โบรีบเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตี้บอกว่า เมื่อกี้อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง แล้วได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดิน เป็นการเดินลงส้น ดังตึงตังอยู่ในบ้าน และมีเสียงดังกุกกุกกักกักตี้ก็คิดว่าเป็นโบ ตี้อาบน้ำเสร็จ แล้วก็เปิดประตูออกมาว่าจะให้โบหยิบเสื้อมาให้หน่อย แต่โบยืนอยู่หน้าบ้านริมทะเลนู่นเลย โบบอกว่า โบออกไปทิ้งขยะได้10 นาทีกว่าแล้ว และเมื่อกี้ใครอยู่ในบ้าน บรรยากาศของบ้านหลังนี้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่ามันแปลกขึ้นเรื่อยๆ ตี้ได้อาบน้ำกินข้าวเสร็จเป็นเวลา6 โมงเย็น แล้วก็ได้เดินไปที่โรงเรียน เพื่อไปนอนเวรที่โรงเรียนเป็นคืนแรก โบได้เดินมาส่ง และก็ช่วยดูด้วยว่าตี้ขาดเหลืออะไร เสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน โบได้เดินมาถึงหน้าบ้าน ทันใดนั้น ร่างกายของโบก็แข็งทื่อไปชั่วขณะ เพราะสายตาของโบได้ไปจ้องมองที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านอย่างไม่กระพริบ ภายในห้องนั้น โบเห็นภาพที่ทำให้หัวใจต้องกระตุกแทบวูบ เด็กชายตัวเล็กๆ ผิวขาวซีด ผมสั้น สีดำ ยืนเต้นรำอยู่เบื้องหน้ากระจกบานใหญ่ที่เพิ่งติดตั้งไป เด็กชายคนนั้นสวมชุดสีขาว ดูเหมือนชุดนอน ท่าทางการเต้นรำของเด็กน้อยคนนั้น มันดูแข็งทื่อ และน่ากลัวราวกับตุ๊กตา ดวงตาสีดำสนิทของเด็กน้อยนั้น ได้จ้องมองมาที่เธอ ราวกับรู้ว่ากำลังถูกจับจ้องมองอยู่ ความรู้สึกหลากหลายผสมปนเปกันอยู่ในใจของโบ ความประหลาดใจ ความกลัว และความสงสัย ต่างแย่งกันผุดขึ้นมาในใจของโบ บ้านหลังนี้ไม่มีใคร และทั้งวันที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เห็นเด็กสักคน แล้วเด็กชายคนนั้นมาจากไหนกัน ทำไมถึงไปยืนเต้นรำอยู่คนเดียวในห้องมืดๆนั่น คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวของโบ โบตัดสินใจตะโกนออกไปว่าใครน่ะขึ้นไปทำไม แล้วเด็กนั่นก็วิ่งหายไปในความมืด โบเป็นคนรุ่นใหม่ ปกติไม่ได้เป็นคนกลัวผีมากนัก เพราะทุกอย่างโบคิดว่ามันจะต้องสามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีอะไรที่บังเอิญและหาคำตอบไม่ได้ แต่เวลานี้ ตอนนี้ บรรยากาศแบบนี้ โบก็เริ่มจิตตกขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกัน โบเข้าไปในบ้านเดินขึ้นไปชั้นสอง ก็ไม่พบตัวของเด็กชายคนนั้น โบได้เดินไปเปิดไฟทุกดวงรอบบ้าน ใจหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัย แต่อีกใจหนึ่ง ก็เพื่อสร้างบรรยากาศไม่ให้มันดูวังเวงจนเกินไป โบลงกลอนล็อกหน้าต่างประตูทุกบาน ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสองเพื่อพักผ่อน เวลาตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง โบนั่งพักบนโซฟา พร้อมกับเปิดทีวีเครื่องเก่าๆเครื่องหนึ่ง และมันบังเอิญตรงที่ละครที่โบกำลังติดอยู่ตอนนั้น มันคือเรื่องสุสานคนเป็น ที่คุณนายลั่นทมในเวอร์ชั่นสมัยนั้นคือคุณแอนซีเรียม ฉากตอนนี้มันกำลังถึงตอนที่ศพเริ่มเน่าและเริ่มเฮี้ยนออกมาหลอกหลอนผู้คนไปทั่วแล้ว โบไม่ดูไม่ได้ เหตุการณ์มันบังคับเพราะติดแล้วต้องดู ทั้งๆที่ก็รู้อยู่เต็มอกว่าบรรยากาศที่บ้านหน้าแบบนี้ตอนนี้ มันไม่ควรดูอย่างยิ่ง ท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ มันมีความรุนแรงเป็นพักๆเพราะมันอยู่ติดทะเล ลมกลางคืนวันนี้มันเป็นลมบก ที่พัดจากพื้นด้านในเกาะออกสู่ทะเล เสียงทีวีที่โบเปิดนั้น ผสมผสานกับเสียงลม มันฟังดูแล้วน่ากลัวพิลึก สักพัก มันก็มีเสียงดังคลุกๆและหล่นตุ๊บลงไปที่พื้นหน้าบ้าน เสียงนี้ถึงจะเป็นเสียงที่โบคุ้นเคยแต่ก็มีสะดุ้งได้เหมือนกัน โบเดินไปเปิดหน้าต่างออกดู ก็เจอเป็นก้านของต้นมะพร้าวแห้งก้านใหญ่ ได้ตกลงมาที่พื้นจากแรงของลม ตลอดเวลาที่นั่งดูทีวีอยู่นั้น โบได้ยินเสียงมากมายเต็มไปหมด ดังสอดแทรกปนมากับเสียงทีวี มันดังอยู่บนหลังคา ด้านหลังบ้าน ในห้อง หรือดังมาจากชั้นล่างของบ้าน แต่โบก็พยายามไม่ใส่ใจมากเพราะคิดว่าในหัวอาจจะปรุงแต่งขึ้นมาเอง จินตนาการขึ้นมา หรือมันอาจจะเป็นเสียงที่ดังมาจากทีวีจริงๆก็ได้ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ละครจบ โบปิดทีวีเข้าห้องนอน ปิดไฟ และโบ ก็นอนไม่หลับ ขณะที่โบกำลังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงอยู่นั้น ท่ามกลางความเงียบสงัดรอบตัว แต่แล้วก็มีเสียงน้ำไหลดังมาจากแท้งน้ำด้านหลังบ้าน ตรงแท้งน้ำนั้น มันทั้งมืดมิดและเป็นมุมอับ เสียงน้ำมันดังชัดเจนราวกับมีคนกำลังเปิดก๊อกน้ำอยู่อย่างแรง ตอนแรกโบไม่ได้คิดอะไร แต่โบก็คิดได้แล้วสิว่าระแวกนี้ มันมีแค่บ้านของโบแค่หลังเดียวนี่หว่า แล้วจะมีใครมาเปิด โบตัดสินใจหยิบไฟฉาย แล้วค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างฝั่งหัวเตียง เพื่อที่จะดู ว่าใครมาเปิดน้ำเล่น แต่เมื่อโบค่อยๆเปิดหน้าต่างแล้วส่องไฟฉายลงไปดู กลับไม่พบใครทั้งนั้น แต่มันได้มีรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆจำนวนมาก กระจายอยู่ทั่วบริเวณรอบๆแท้งน้ำนั้น ความกลัวได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของโบ หัวใจเต้นเร็วรัวราวกับจะหลุดออกมา ขณะเดียวกันมันก็มีเสียงหัวเราะคิกคักของเด็ก ดังขึ้นมาเบาๆ ราวกับดังมาจากทั่วทุกทิศทุกทาง โดยเฉพาะมันได้ดังมาจากด้านหลังป่าหลังบ้าน ทำให้โบ รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงหัวเราะเหล่านั้นมันฟังดูสดใส แต่กลับให้ความรู้สึกน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก โบรีบปิดหน้าต่างเข้ามาอย่างแรง พร้อมกับอุทานออกมาเบาๆไม่เป็นภาษา โบขึ้นไปนั่งใจเต้นแรงอยู่บนที่นอน ตัวเริ่มสั่น ในหัวก็คิดต่างๆนานาว่านี่มันอะไรกัน และทันใดนั้น โบก็ต้องดวงตาเบิกกว้าง โบได้ยินเสียงของเด็กๆพวกนั้นอีกครั้ง ทีนี้เสียงประหลาดที่ได้ยินนั้น มันเป็นเสียงฝีเท้าเล็กๆที่วิ่งเล่นกันให้จ้าละวัน มันดังมาจากชั้นล่าง เสียงหัวเราะของเด็กๆพวกนั้น มันดังก้องไปทั่วบ้าน ราวกับมีงานเลี้ยงเล็กๆ โบรู้แล้วว่ามันไม่ปกติแน่นอน และต้องตัดสินใจเปิดประตูห้องนอนออกไป เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันมีใครเข้ามาวิ่งเล่นในบ้านกันแน่ โบยืนอยู่ตรงชานพักบันได แล้วค่อยๆ ก้มส่องลงมา โบกลับไม่เห็นใครสักคนเลยแม้แต่เงา ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วบ้านทันที ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน โบรีบวิ่งกลับขึ้นห้องนอนและปิดประตูอย่างแรง ขึ้นไปนอนขดตัวอยู่บนเตียงอีกครั้ง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย โบอุทานออกมาดังๆ พร้อมกับเหงื่อที่เริ่มไหลท่วมตัวออกมา ทั้งๆที่อากาศตอนนี้มันก็เย็นเฉียบมากๆ เสียงลมพัดผ่านรูช่องว่างของหน้าต่าง มันดังหวีดหวิว แต่ก็เงียบพอที่จะได้ยินเสียงของนาฬิกาที่เดินเบาๆ มันดังก้องไปทั่วห้อง เสียงเหล่านี้มันยิ่งทำให้บรรยากาศนั้นดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก โบอยู่คนเดียวในห้อง ทำให้รู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเหลืออะไรได้เลย ใจหนึ่งก็อยากที่จะวิ่งไปหาตี้ แต่จะวิ่งไปบอกตี้ว่าเจอผีเนี่ยนะ มันก็ยังไงไม่รู้ โบคิดแบบนั้น ยังไม่ทันที่จะได้พักหายใจ คราวนี้เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หางตาของโบได้เหลือบไปเห็นช่องว่างใต้ประตูห้องนอน แสงไฟสลัวๆจากโถงทางเดินข้างนอก ได้ลอดช่องว่างเข้ามา มันได้มีเงาของใครคนหนึ่งปรากฏขึ้น ผ่านช่องแสงเล็กๆนั่น เงานั้นดูเล็กๆและเคลื่อนไหวช้าๆ เดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าประตู ราวกับกำลังสำรวจอะไรบางอย่าง สิ่งที่โบเห็น ทำให้หัวใจของโบเต้นรัวอย่างรวดเร็วอีกครั้ง โบตัดสินใจตะโกนถามเสียงดัง ว่าใครอยู่ตรงนั้น แต่กลับไม่มีเสียงตอบใดๆ กลับกัน ก็ได้มีเสียงหัวเราะของเด็กดังสวนขึ้นมาเบาๆ มันดังก้องราวกับมาจากทั่วทุกทิศทุกทาง ก่อนที่แสงไฟในห้องจะดับลงทันที โบตกใจแทบช็อก เพราะไฟ มันไม่ได้ดับแค่ในห้อง แต่มันดับทั้งบ้าน ความมืดมิดปกคลุมทันที ทำให้โบรู้สึกกลัวจนแทบจะเสียสติ ร้องกรีดโวยวายลั่นบ้าน ความกลัวได้เข้าครอบงำจิตใจของโบจนแทบทนไม่ไหว โบหยิบไฟฉาย รีบวิ่งออกจากห้องนอนลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วสุดชีวิต โบวิ่งลงบันได หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมาข้างนอก ในความมืดมิดนั้น โบเห็นเงาเลือนลางของเด็กหลายๆคนปรากฏขึ้นรอบตัว มันยืนอยู่หน้าทีวี บางคนก็ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ยืนอยู่หลังผ้าม่าน ยืนอยู่ที่ราวบันได แต่โบก็ต้องทำใจวิ่งสวนออกไปให้เร็วที่สุดแบบไม่คิดชีวิต ใบหน้าของพวกมันแต่ละคนซีดเซียว ใบหน้าบางคนหน้าเละ ปากยื่น ปากยาว แต่ทุกคนมีดวงตาที่เบิกกว้าง และได้จ้องมองมาที่โบแบบไม่กระพริบตาทุกคน เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องไปทั่วบ้าน ทำให้โบรู้สึกขนลุกซู่ เนื้อตัวชาไปหมดแล้ว แต่โบต้องรีบวิ่งต่อไปให้เร็วที่สุด โบวิ่งมาถึงหน้าบ้าน ด้วยความที่รีบมากๆ ไฟฉายที่คอยส่องทาง ก็หลุดลอยจากมือไปกระแทกพื้นแตกกระจาย โบจำเป็นจะต้องก้มเก็บเศษไฟฉายนั้นด้วยความรีบร้อน ในขณะที่กำลังก้มตัวลงเก็บอยู่นั้น โบได้บังเอิญก้มหน้าขึ้นมองผ่านช่องว่างระหว่างขาของโบเองโดยไม่ตั้งใจ สายตาของโบ ต้องไปสะดุดกับภาพที่จะต้องทำให้แทบหัวใจหยุดเต้น เมื่อโบเห็นภาพผีเด็กจำนวนมาก กำลังยืนอยู่ด้านบนหลังคาบ้าน ยืนอยู่เป็นจำนวนนับสิบนับร้อยคน ใบหน้าของพวกมันแต่ละคนซีดเซียว บิดเบี้ยวไปมา พวกมันได้มองลงมาที่ตัวโบด้วยสายตาที่น่ากลัวมาก เสียงหัวเราะของเด็กๆพวกนั้น มันดังก้องไปทั่วบริเวณ โบสติหลุด พลั้งปากด่าออกมาชุดใหญ่ ไอ้พวกเด็กเวร ไอ้เด็กนั่น ไอ้เด็กนี่ ทุกคำด่าที่โบจะสรรหามาได้ตอนนั้นได้พรั่งพรูออกมาแทบจะหมดสิ้น แต่กลุ่มเด็กผีเหล่านั้น มันก็ยังหัวเราะเยาะโบอย่างไม่ขาดปากเช่นเดียวกัน บางส่วนโบรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะกึ่งหายตัว กึ่งลอยลงมาข้างล่าง แล้วกำลังเหมือนจะพุ่งเข้าใส่ตัวโบเป็นสิบเป็นร้อยคน ทำให้โบรู้สึกเหมือนกำลังจะวูบ ขาแข้งอ่อนแรง สติหลุดลอยไปไกลมากแล้ว โบได้พยายามกึ่งเดิน กึ่งวิ่ง หอบสังขารของตัวเอง มาจนถึงโรงเรียนที่ตี้แฟนหนุ่มของเธอนั้น นอนเวรอยู่แบบหมดเรี่ยวหมดแรงที่สุด หลังจากวันนั้น โบได้ให้ตี้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้น แต่ด้วยความที่ตี้คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร ต่างคนต่างอยู่ สามารถทนได้ แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีใครสามารถอยู่ที่นั่นได้ ตี้จึงย้ายออกมาแล้วก็ไปเช่าบ้านพักอยู่ข้างนอก เช่นเดียวกับคุณครูคนอื่นๆ ภารโรงที่โรงเรียนได้เล่าให้ทั้งคู่ฟังว่า มีคุณครูเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่บ้านหลังนี้ ที่อยู่ได้เกินปี ถ้าไม่เพราะออกเพราะครบวาระที่ต้องย้าย ก็ต้องออกเพราะโดนผีหลอกเหมือนกับเคสของครูตี้นี่แหละ ภารโรงบอกว่า พวกเขาจะมาหาแค่วันแรกๆเพื่อเป็นการทักทาย แต่ของครูตี้กับโบมันไม่ใช่ คือมันออกมาแทบจะทุกวัน สำหรับเนินดินเล็กๆที่มีอยู่เต็มไปหมดทั่วหลังบ้านนั้น ใช่ครับ มันคือหลุมศพของเด็กๆบนเกาะแห่งนี้ ที่นี่คือสุสานเด็กเพียงแห่งเดียวบนเกาะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีการฝัง เผา หรือจัดการศพในบริเวณนั้นแล้ว แต่ความน่ากลัว และบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุก ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงความมีอยู่ของเด็กๆเหล่านั้น จนถึงทุกวันนี้